ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตร การคิดเชิงวิพากษ์ Critical Thinking การคิดเชิงวิพากษ์เป็นทักษะการคิดที่มีลำดับการคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อย่างมีเหตุมีผล เป็นทักษะสำคัญสำหรับผู้นำ และเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ เพื่อให้บุคลากรสภากาชาดไทยที่เป็นผู้นำของส่วนงานต่างๆ ที่มีบทบาทหน้าที่หลักในเรื่องของการตัดสินใจและการแก้ปัญหาต่างๆ ที่เป็นลำดับขั้นตอน มีหลักการวิเคราะห์ และมีการประเมินสถานการณ์ของปัญหา สามารถประยุกต์ใช้การคิดเชิงวิพากษ์ไปสู่กระบวนการแก้ปัญหาเชิงรุก ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการบริหารงานในความรับผิดชอบได้เป็นอย่างดี วัตถุประสงค์ของหลักสูตร เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ ความเข้าใจ ในหลักวิธีการคิดเชิงวิพากษ์ เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจและการแก้ปัญหาเชิงรุกได้ คุณสมบัติของผู้เข้ารับการอบรม 1. ต้องเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งนักบริหาร หรือเป็นหัวหน้างาน ตั้งแต่ระดับ 7 ขึ้นไป และ 2. ท่านต้องสามารถเข้าอบรมได้ตลอดระยะเวลาของหลักสูตร 100% เกณฑ์การผ่านการอบรมของหลักสูตร 1. ท่านต้องเข้ารับการอบรมแบบ Virtual Training ผ่านระบบ Zoom Meeting ตามระยะเวลาที่หลักสูตรกำหนด 100% และ 2. ท่านต้องผ่านเกณฑ์การทำแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ Post Test 80% ขึ้นไป โดยระบบจะให้โควต้าสอบทั้งหมด 3 ครั้ง และเลือกคะแนนที่ดีที่สุด วิทยากรประจำหลักสูตร การคิดเชิงวิพากษ์ Critical Thinking ประวัติการศึกษาของท่านวิทยากร ท่านจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และระดับปริญญาโท สาขาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และองค์การ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ประสบการณ์การทำงานของท่านวิทยากร บริษัท President Bakery จำกัดมหาชน บริษัท IGS จำกัดมหาชน บริษัทสานติบรรจุภัณฑ์จำกัด และบริษัท Business Vision International จำกัด หลักสูตรที่ท่านเชี่ยวชาญ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผู้นำการพัฒนาบุคลากรด้วยนวัตกรรมทางความคิด หลักสูตร อาทิ Three Set Essentials for High Impact Leaders หลักสูตร High Performance Leadership และหลักสูตร Top Communication Skills for the Best เป็นต้น ประสบการณ์การบรรยายในองค์กรชั้นนำ ท่านมีผลงาน Executive Coaching และประสบการณ์ในการโค้ชมากกว่า 5,000 ชั่วโมง รวมถึงผลงานด้านที่ปรึกษาและการเป็นวิทยากรมากกว่า 20 ปี มากกว่า 10,000 ครั้ง และมากกว่า 100 องค์กร ในองค์กรชั้นนำต่างๆ อาทิ สปสช ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สสส และกรมป่าไม้ เป็นต้น ท่านได้รับ Certificate Master Certified Coach หรือ MCC จาก ICF Credential and Standard เป็นคนที่ 8 ของเมืองไทย ขอเรียนแนะนำและขอเรียนเชิญ อาจารย์ณัฐธิปัญ สุวรรณธรรมา วิทยากร โค้ช และที่ปรึกษาให้กับองค์กรชั้นนำทั้งภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษา และผู้บริหารสถาบันคนคิดดี